สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวพฤษภได้เป็นไพ่คิงถือ เหรียญแล้วก็เป็นไพ่ Three of Cups The Magician นะครับ Four of Cups ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Ten of Swords เนาะทีนี้เรามาดูกันไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานของการที่ตัวคุณเองนะครับสำหรับชาวพฤษภมีบางสิ่งบางอย่างต้องจบ แล้วค่อย เริ่มต้นใหม่กับความรู้สึกหรือการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างจะนำมาซึ่งความมั่นคงที่ดีขึ้นอิทธิพลของชาวพฤษภลัคนาพฤษภดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะรอดพ้นแล้วนะครับจากดาวเสาร์และราหูที่เคยเล็งในช่วงครึ่งเดือนแรกพอครึ่งเดือนหลังมาเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเดินโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะคือเรือนที่ ห้าคือมุมตรีโกณลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแล้วทำให้ตัวคุณเองเนี่ย หลุดรอดปลอดภัยที่ดีแถมกุมกับดาวอาทิตย์ในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับก็อาจจะทำให้โอกาสของความรู้สึกของชาวพฤษภลัคนาพฤษภนั้นมีโอกาสที่จะฟื้นกลับมาดีขึ้นหลังจากที่ดาวศุกร์เนี่ยเคยเล็งกับเสาร์และราหูในช่วงอดีตเนี่ยมันคือความแบบ แบกรับความรู้สึกความชอกช้ำอะไรที่เคยมีความรู้สึกที่เคยมีปัญหาหรืออะไรที่เคยมีความรู้สึกน้อยความรู้สึกที่เป็น toxic ต่างๆในอดีตตอนนี้มันจะหลุดพ้นและมันจะจบไปแล้วเพราะว่ามีไพ่สิบดาบมาเห็นไหมครับไพ่เขาร้อยเรียงว่าโอเคในช่วงอดีตเนี่ยมันเคยมีปัญหามีประเด็นกันมานะแต่ตอนนี้เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วนะปลดล็อกได้แล้วนะทุกอย่างจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้จากไพ่ Magician Magician คือการปรับและการเปลี่ยนแปลงนะที่ดีขึ้นนะครับก็จะเป็นไปในทางที่ดีเกิดขึ้นอิทธิพลของดาวคู่ของคุณยังโคจรอยู่ในภพเรือนอลิอยู่นะครับร่วมกลุ่มกับดาวพุธด้วยในช่วงจังหวะหนึ่งเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยจะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาในได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีแต่ก็ยังกลุ่มกับดาวพุธอยู่อีกเหมือนเดิมเพราะว่าดาวพุธกับอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าตามติดกันเลยคู่กันเลยนะเพราะดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยเป็น วิวาทะ นะครับในเรื่องของอารมณ์และคำพูดอันนี้ต้องระมัดระวังอยู่พอสมควรแต่ตัวคุณรอดแล้วนะโอเคแหละถ้ามันจะมีปัญหามีประเด็นเนี่ยให้เราพยายาม เฟดตัวออกไปก่อนรักตัวเองให้มากขึ้นอาจจะทำให้ทุกอย่างโอเคขึ้นมีไพ่คิงถือเหรียญพยายามหนักแน่นมั่นคงความรู้สึกสิ่งต่างๆให้กับตัวเองให้มากที่สุด Three of Cups นะครับเป็นไพ่ที่เราอาจจะต้องพยายามแบบให้กำลังใจกันและกันหรือว่าพยายามที่จะต้องเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันมากขึ้นติดต่อสื่อสารเอ่อให้เวลากันมากขึ้นพากันออกเดทไปเที่ยวนะครับต่างๆอะไรพวกนี้อาจทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆหรือว่าติดต่อสื่อสารกันและกันให้โอกาสกันเนี่ยยังพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่มีการปรับและเปลี่ยนแปลงนะครับจากการกระตือรือร้นความรู้สึกในสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนที่สามของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งสหัชชะสหัชชะเนี่ยหมายถึงตำแหน่งของเลือดเรือนของการยกหน้าลัคนาเป็นตำแหน่งถึงคุณลักษณะของการที่เราจะมีสติปัญญาความคิดในการที่จะ ชี้อ่าเหมือนกับเปลี่ยนแปลงนะครับหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ได้ตำแหน่งมหาอุดเลยทีเดียวก็จะมีเสน่ห์ในการติดต่อการสื่อสารได้เช่นกันทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภ เพิ่มเติมกันต่อ บางคนอาจจะอยากเลิกนะครับอาจจะรู้สึกนอยแล้วอยากเลิกได้แต่ว่าจริงๆผมมองว่ามันน่าจะผ่านวิบากกรรมตรงนั้นแล้วมากกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ The Lover แล้วก็เป็นไพ่ห้า ไม้ สามถ้วยมานะครับตรงกัน แล้วก็เป็นไพ่ The Moon ใบสุดท้ายแถวล่างได้เป็นไพ่ไนท์ถือถ้วยอิทธิพลใต้สำหรับสาม ไม้นะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่บอกว่า อันนี้ขอเรียงไพ่สามถ้วยเป็นไพ่ double เนาะแสดงว่าคุณกับเขาอะถ้าหาทางที่อาจจะแบบเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันได้อย่างดีขึ้นเนี่ยมันก็จะไปต่อได้อย่างเต็มที่เหมือนกันนะเพราะไพ่มันขึ้นมา double อย่างเงี้ยเลยนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตและเดินต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดีนะครับและสามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันได้เห็นไหมครับสามถ้วยกับอัศวินถือถ้วยเป็นไพ่ของการมีพลังงานของการเดินหน้าต่อกับความรู้สึกในสิ่งที่ดีการ ที่มีอนาคตการเดินหน้าต่อนะครับหรือว่าการมี passion สิ่งดีๆนะครับในเรื่องของการที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันได้อย่างดีมากขึ้นนั่นเองมันก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลของการที่เขากับเราจะได้โอกาสดีๆความรู้สึกดีๆแบบนี้ร่วมกันนะครับมันก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆความรู้สึกดีๆหรือว่าการใส่ใจ การดูแลการ take care กันและกันการออกเดทนะการให้เวลากันและกันที่มันอาจจะดูมีความรู้สึกที่มีข่าวดีเข้ามามีพลังงานของการเติมเต็มมีไพ่ใบนี้คือไพ่สามไม้นะครับสามไม้หมายถึงการเพิ่มพูนในลักษณะของการมี passion ความรู้สึกแรงกระตือรือร้นความรู้สึกในลักษณะของการมีพลังงาน energy กับการที่เขากับเรามีกันและกันมากขึ้นใส่ใจกันและกันมากขึ้นมองเห็นกันและกันดีขึ้นอันเนี้ยมันก็จะเติมเต็มภาวะของความรู้สึกที่ทำให้ความสัมพันธ์ที่โดดเด่นและก็พัฒนาและเติบโตไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีเนี้ยไพ่บอกว่าคุณกับเขานะครับอาจจะยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหามีประเด็นกันบ้างจากห้าไม้คือความขัดแย้งอย่างที่บอกไปว่าดาวอังคารกับดาว พุธดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ โคจรไปอยู่ในเรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตรบดีคือความมั่นคงละ แต่ร่วมกลุ่มกับดาวพุธด้วยนั่นแปลว่าคู่เราค่อนข้างแข็งกับเรามากขึ้นนะครับใช้อารมณ์กับเรามากขึ้นแล้วก็มีคำพูดคำจาบางสิ่งบางอย่างไพ่มันสลับดวงดาวหรือไพ่จะอาจจะสลับตำแหน่งกันได้ทุกตำแหน่งเลยอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่แข็งกับเขาก็ได้เช่นกันนะครับมันก็เป็นไปได้ทั้งคู่เนาะอาจจะมีปัญหามีประเด็นเป็นอะไรที่อาจจะงัดข้อกันดูไม่ลงรอยกันอันเนี้ยมันก็ต้องแบบ คือมันมีความรู้สึกวิตกกังวลอะกับปัญหาตรงนั้นแล้วก็มีความนอยเข้ามาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองมันก็อาจจะมีประเด็นและปัญหาของความไม่เข้าใจกันได้อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวพฤษภต้องค่อยๆเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ The Lover แปลว่าตัวคุณเองกับเขาอาจจะยังรักกันมีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันยังเป็นคู่กันได้อยู่เพียงแต่บางครั้งมันก็ต้องรู้จักที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์สิ่งต่างๆ The Magician แล้วก็เป็นไพ่ King ถือเหรียญนะครับปัญหามันอาจจะเกิดจากความรู้สึกหรือบางอย่างที่มีเคมีไม่ลงรอยกันกับความรู้สึกในขณะนั้นแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นเสมอไปเผอิญว่าดาวพุธกับอังคารเนี่ยกุมกันมาตั้งแต่ราศี ตุลแล้วก็มาราศีพิจิกนะครับซึ่งราศีตุลกับราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่เกี่ยวพันกับชาวพฤษภบางคนมักจะบอกว่า ไปพูดถึงราศีตุลทำไมไปพูดถึงราศี พิจิกทำไมจริงๆคุณไม่ได้รู้ทางโหราศาสตร์นะครับทางโหราศาสตร์ทุกเรือนชะตาของแต่ละราศีคือเรือนชะตาของคุณด้วยมันหมายถึงว่ามันกระทบกับตัวคุณด้วยแต่มันแค่คนละเรื่องกันกับราศีอื่นเท่านั้นเองตัวคุณจะไปกระทบกับเรื่องของปัญหาและการแบกรับพอตอนนี้มันออกไปปุ๊บเนี่ยคู่เริ่มเข้มแข็งขึ้นเริ่มมีความเสถียรขึ้นแต่เขาก็จะแข็งใส่เรานะครับมากขึ้นเพราะเขาได้ตำแหน่งเกษตรบดีคือความมั่นคงเขากลับมีตัวมีตนเป็นอีโก้เป็นไม่ใช่อีโก้เป็นแบบ โทสะมากขึ้นในเรื่องของอารมณ์นะครับแล้วมีดาวพุธมากุมมันคือคู่วิวาทะเรากับเขาก็เลยมีวิวาทะต่อกันมีความขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันดังนั้นเนี่ย The Magician คือการปรับและเปลี่ยนแปลงให้มันเข้ากันได้นะครับส่วนคิงถือเหรียญคือการเบรกมันนะคิงถือเหรียญเนี่ยหมายถึงธาตุดินที่มีความมั่นคงความเสถียรเนี่ยเราต้องเอาไปเบรกมันเพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าเกิดเราไม่เบรกเนี่ยมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราเนี่ย คะนองในเรื่องของอารมณ์และคำพูดมากเกินไปดังนั้นเราต้องเอามาปรับเอามาเปลี่ยนแปลงให้มัน soft ลงหรือ soft landing ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาเนี่ยยังเป็นคู่กันได้ถนอมน้ำใจกันและกันนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์รู้จักที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงกับอะไรที่มันเป็น toxic ต่างๆพยายามเพิ่มพูน passion สิ่งต่างๆให้ดีแล้วทุกอย่างจะยังเติบโตและไปต่อได้ในระยะ long term นะครับในระยะยาวหน่อยหนึ่งเนาะไม่ใช่ระยะสั้นๆเนาะอันนี้เราก็คงต้องให้เวลากับ ความสัมพันธ์มากขึ้นแล้วทุกอย่างอาจจะยังคงปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะยังตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ